สวัสดีสวัสดีครับชื่ออะไรอ๋อ
ชื่อมะพร้าวค่ะ
เออผมชื่อ Chopper นะครับแล้วเอ่อ มีรถกลับหรือยังอ่ะ
เออพี่เดี๋ยวผมมานะผมผมมีธุระว่ะพี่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 ก็ไปส่งเชิญครับอ่ะมีมีรถไปปะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
รบกวนไปส่งที่โรงพยาบาลได้ไหม
เดี๋ยวผมมานะพี่
โอเคครับขึ้นมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณ Chopper
เอ่อไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมันก็เป็นเป็นหน้าที่ครับ คือเราเห็นคนที่แบบว่าไอ้นี่เราก็แบบว่าแบบ คือเราต้องอาสาอยู่แล้วครับ
ครับผม
แต่รถผมมันก็ไม่ได้หรูไม่ได้หรานะครับแต่มันแรง เกาะแน่นๆนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วคุณแฟนคุณไปไหนครับเนี่ย
หืม ยังไม่มานะคะ
ลงตรงนี้แหละครับถึงแล้วครับถึงแล้วครับ ไปเหอะแจ๊ดไอ้เหี้ยมีแฟนแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเหรอครับ
อ้าวนี่มันแก๊งเราไม่ใช่เหรอพี่แก๊ง
ใช่
ใครอ่ะ
น้ำหนาวค่ะ
ทำไมมาใส่ชุดนี้อ่ะ
อืมหนูไปจับโจรกับพี่คารินค่ะหนูก็เลยเปลี่ยนชุด
อ๋อไหนครับ แล้วแฟนไปไหนอะครับ
ไม่มีแฟนค่ะ
แล้วผมอะพอจะเป็นแฟนของคุณได้ไหมอะ
พี่ช่วยหนูด้วย
ก็ก็คุยกับพี่ผมนะพี่ผมไม่ไม่ไม่กัดหรอกครับผมเป็นคนดีครับ
หนูยังไม่อยากมีแฟนค่ะหมาม้ายังไม่อยากให้มี
เอาเลยครับโอเคครับได้เลยครับ ไปแจ๊ดป่ะ
ทำไมคนละเสียงกัน
จะกัน อ๋อ จะกระจี้หัวพี่
โทรโทรไปทำไมพี่
ใหญ่ครับ
โทรมากูให้มึงกูให้มึงเป็นตำรวจเทา
ฮะตำรวจเทา
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกแปด
ผม
มึงยิงมาเบอร์กูด้วยนะ
ผมมีพี่เบอร์พี่อยู่แล้ว
เออเดี๋ยวกูไว้ถาม เรื่องแบบว่าเวลาแบบไอ้ชักอยู่ไหนอะไรยังไงมึงรายงานกูให้หมดเลยนะ
Chopper เขาอยู่นี่ไง
อ๋อ
เข็มเล็กครับ
โอเคไม่มีอะไรหรอก เข็มใหญ่นะครับ
ยาค่ะดีจังนะ
ที่รัก
เจ้าค่ะ
ฮะ
แล้วแล้วสรุปลองได้ของมาเนี่ยวันนี้
เออมันฟาร์มกันอยู่เดี๋ยวให้ไปคุยได้
อะไรคะ
อย่าทำเป็นงอนเลยนะเดี๋ยวคืนนี้จัดให้ชุดใหญ่
เสียงใครวะเหี้ย
ใครวะน่ะจัดให้ชุดใหญ่ด้วย
เข้าใจปะ
ขนลุก
ใครจะจุบยี่อะไรกันเนี่ย
พี่ลูกดุยพี่ลูกดุย
พี่ลูกดุยอะไร
อ้าวเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ดุกดุย
ถ้าทำให้ตัวเองเสียใจ
เฮ้ย
เห็นแล้ว
อะไร
ถ้าทำให้ตัวเองเสียใจขอโทษ
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยใครอ่ะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขารับจบเอง
เฮ้ยใครวะเดี๋ยว
ใครวะ
ถ้าทำให้เธอเสียใจขอโทษแล้วกัน
มึงดูปากมันดิขยับอยู่ดำๆ
เฮ้ยเป็นไรของเฮียวะ
เฮียเป็นไร
ไม่ได้พูดอะไรเลย
นึกว่าเสียงใคร
ยืนเฉย
ยานะครับหมอ
เข็มเล็กเข็มใหญ่
ว่าตกใจเลยว่าใครจะจุบ
เข็มใหญ่ครับ
ชี้อะไร